พี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคใหญ่กำลังจะมา การเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญแบบไม่น่าเชื่อสิ่งที่เร้นลับความมหัศจรรย์ของชีวิตมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับและการพลิกเปลี่ยนชะตาชีวิตอย่างรวดเร็วก็จะเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญสำคัญที่ท่านจะต้องพบเจอและก็เรียนรู้จากจุดนั้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงพี่น้องชาวราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีกุมภ์ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับปีใหม่เริ่มต้นปีใหม่จะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างในวงจรชีวิตของชาวราศีกุมภ์เป็นเรื่องการงานการเงินความรักอุปสรรคโชคลาภโอกาส มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับหรือว่าจะต้องระมัดระวังอะไรมาดูกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่าน ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็ขอให้เลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะเป็นแรงบันดาลใจสร้างสิ่งที่ดีและก็ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์หรืออาจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับหรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกุมนะครับอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมอยากจะเข้ามาดูกันเป็นแนวทางก็มาดูได้นะครับ ก่อนเข้าไปรับฟังคำพยากรณ์ก็ขอแนะนำเหรียญดวงพิชัยสงครามนะครับสำหรับท่านที่กำลังอมองหาอยากจะได้สิ่งที่เป็นมงคลเพื่อเสริม เสริมโชคเสริมลาภดวงชะตา ชีวิตเสริมบารมีนะครับก็ทักทายเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ฮักดูอยู่ข้างล่างของคลิปนี้นะครับก็ทักเข้ามาได้ครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงชาวราศีกุมภ์ในเดือนกุมภาในเดือนมกราคมขออภัยนะครับในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนะครับคือเรื่องของการงานนะครับเส้นทางการงานเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในส่วนนี้คือ The Fool นะครับ The Fool นะครับคือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับที่น่าจับตามองนะครับท่านอาจจะมีการเริ่มงานใหม่ได้ด้วยคนที่รองานคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงงานหรือไม่ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตตัวเองนะครับ ท่านมีโอกาสนะครับก็เริ่มต้นได้ในช่วงมกราคมนี้นะครับเป็นต้นว่ารับงานใหม่ได้งานใหม่มีการเดินทางไปทำงานที่ใหม่ไปเดินเดินทางออกต่างจังหวัดยังมีกิจกรรมอื่นๆเข้ามาอีกหลายอย่างในวงจรชีวิตนะครับนี่คือการเริ่มต้นศักราชใหม่ด้วยการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือไม่สิ่งที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้ก็จัดการซะให้เรียบร้อยแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้นะครับนี่เป็นช่วงเวลาของการที่จะทำให้ท่านพบกับโอกาสใหม่ๆแนวทางใหม่ๆในวิถีชีวิตและเส้นทางของการทำงานนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการงานคือสตาร์นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่เจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องยุ่งๆเกี่ยวกับการงานนะครับ ก็มีโอกาสในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองยกระดับตัวเองพัฒนาตัวเองในจุดที่เป็นปัญหาไม่ว่างานประจำหรือว่างานส่วนตัวนะครับก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตด้วยนะครับก็จะมีโอกาสได้รับสิ่งที่ดีๆมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการงานนะครับเป็น Lover นะครับประเด็นของความชอบความพอใจการทุ่มเทเพื่อบางสิ่งบางอย่างที่ท่านรักท่านชอบอาจจะมีมากเป็นพิเศษด้วยนะครับในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับเป็นต้นว่างานสักอย่างหนึ่งที่ท่านชอบสุดจิตสุดใจนะครับแล้วก็ทุ่มเทเพื่องานนั้นนะครับเต็มร้อยนะครับผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรอีกเรื่องหนึ่งนะครับบางคนก็ไม่ได้มองว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรแต่ว่าอยู่กับการกระทำมากกว่าว่าท่านพอใจที่จะทำมีความสุขที่จะทำแล้วก็ลงมือทำในสิ่งนั้นแบบเต็มที่นะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่สองนะครับคือเรื่องของ การเงินนะครับเส้นทางการเงินจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือแฮงแมนนะครับแฮงแมนคือชีวิตมันพลิกกลับด้านนะครับในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะครับ เส้นทางการเงินของชาวราศีกุมภ์นะครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างไม่น่าเชื่อนะครับพลิกจากอะไรบางอย่างไปสู่จุดหนึ่งอย่างรวดเร็วนะครับทำให้แบบแผนทำให้การจับจ่ายใช้สอยทำให้เรื่องของการเงินของท่านพลิกกลับด้านอย่างไม่น่าเชื่อนะครับเป็นต้นว่าท่านอาจจะล้มเหลวมีปัญหาภาระหนี้สินมีปัญหาอะไรที่เป็นอีลุงตุงนางมาตลอดในช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะครับและมกราคมจะเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงมากๆในเส้นทางของการเงินที่น่าจับตามองนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองในเรื่องของการเงินนะครับเป็นเมจิเชียนนะครับเป็นดวงของคนที่มีความพร้อมในการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพให้โดดเด่นให้มั่นคงมีชื่อเสียงมีเกียรติยศและเป็นดวงของเรื่องความไม่น่าเชื่อสิ่งมหัศจรรย์ด้วยนะครับเมื่อมาอยู่ในเส้นทางของการเงินนั่นหมายความว่าชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะสร้างอาชีพได้อย่าง รวดเร็วนะครับพลิกชีวิตได้นะครับมีทรัพย์สินมีรายได้มีเงินไหลเข้าจำนวนมากๆนะครับจากประสบการณ์จากความรู้ความสามารถจากทักษะและจากโชคลาภพิเศษพิเศษนะครับเพราะว่าเมจิเชียนคือดวงของความน่าอัศจรรย์ด้วยดวงของสิ่งเร้นลับดวงของไสยศาสตร์ดวงของสายมูเตลูด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการเงินของท่านมีโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนได้รับโชคลาภแบบไม่น่าเชื่อแบบน่าอัศจรรย์มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็นสองเหรียญนะครับในเรื่องของการจัดการการบริหารการเงินนะครับสำคัญนะครับไม่ว่าท่านจะรับเงินเยอะขนาดไหนโอกาสของการเงินมีมากขนาดใดนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อว่าท่านไม่วางแผนจัดการบริหารดีๆนะครับเงินที่เข้ามาเป็นแสนเป็นล้านหรือว่าหลายๆล้านก็อาจจะหมดไปอย่างรวดเร็วด้วยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมากับรายได้กับการเงินคือการจัดการการบริหารการวางแผนให้ดีๆนะครับเพื่อให้เกิดความสมดุลเพื่อให้สภาพของการเงินมีความคล่องตัวมีอะไรที่เคลื่อนไหวอย่างดีๆตลอดไปนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่สามนะครับคือเรื่องของ ความรักครอบครัวสำหรับพี่น้องชาวราศีกุมนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับนี่คือเด็กถือเหรียญบรรยากาศดีมากนะครับในเรื่องของครอบครัวลูกหลานบริวารนะครับมีความเติมเต็มเข้ามาตลอดสร้างกิจกรรมดีๆในช่วง ปีใหม่เป็นต้นไปนะครับไม่ว่างานเฉลิมฉลองงานเลี้ยงความอกพอใจอบอุ่นเข้าใจซึ่งกันและกันมีความสนุกสนานมีความเพลิดเพลินและก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของรายได้การเงินเข้ามาด้วยนะครับอันนี้เป็นส่วนที่จะเข้ามาเติมเต็มในบรรยากาศใหม่ๆในเรื่องของครอบครัวด้วยความรักทรัพย์สินรายได้ด้วยนะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของความรักเป็นเจ็ดเหรียญนะครับนี่ก็เชื่อมโยงมาถึงการบริหารการเงินภายในครอบครัวนะครับคือจะมีทั้งรายรับเข้ามามีทั้งรายจ่ายออกไปจัดการบริหารวางแผนอย่างเป็นระบบนะครับอันนี้หมอฮักย้ำหลายรอบแล้วนะครับเรื่องของการจัดการบริหารการเงินรับเยอะนะครับก็ต้องระวังเรื่องของรางรายจ่ายด้วยนะครับบริหารดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนการทำธุรกิจการค้าขายหรือเรื่องภายในครอบครัวนะครับพอเชื่อมโยงถึงกันนะครับทั้งสามจุดนี้งานเงินความรักยังรวมกันมาอยู่จุดที่น่าพอใจและก็เด่นด้วยนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สามนะครับในเรื่องของความรักและ เชื่อมโยงมาถึง Wheel of Fortune นะครับจะมีโชคใหญ่ ในประเด็นของความรักครอบครัวด้วยนะครับมีโอกาสรับเงินจำนวนมากๆพลิกชีวิตได้นะครับโชคใหญ่เข้ามานะครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับเงินทองไม่หนีไปไหนนะครับเงินเข้ามาล้วนๆนะครับในช่วงนี้นะครับรับทรัพย์เปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างมากมายแบบไม่น่าเชื่อโอกาสได้เงินล้านนะครับในครอบครัวในครัวเรือนของชาวราศีกุมนะครับมีความรักเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงเข้ามาด้วยนะครับก็จะพลิกชีวิตได้ดีสุดยอดนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สี่นะครับเรื่องของอุปสรรคเรื่องของการแก้ไขปัญหามีอะไรบ้างนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเก้าไม้เท้านะครับงานเยอะ ในช่วงเดือนมกราคมนะครับทั้งงานหลักงานรองงานเสริมนะครับการบริหารงานจึงมีความสำคัญนะครับว่าจะจัดการอย่างไรดูแลการงานอย่างไรและที่สำคัญนะครับคือการดูแลสุขภาพด้วยนะครับถ้าไม่ระวังทุ่มเทกับงานไม่พักผ่อนก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองนะครับในเรื่องของแนวทางนะครับเป็นหนึ่งเหรียญนะครับเส้นทางการเงินดีมากนะครับใครที่มีปัญหาการเงินฝืดเคืองเงินติดขัดนะครับเงินของท่านก็จะไหลเข้านะครับเปิดเส้นทางของการเงินรองรับได้นะครับเขาเรียกว่าหาที่เก็บเงินด่วนนะครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับเพราะว่าเงินกำลังจะเข้านะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของแนวทางชีวิตนะครับเป็นสี่ไม้เท้านะครับนี่เป็นการเริ่มต้นได้ดีนะครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นเรื่องของการงานนะครับการรองานก็จะสมหวังได้งานใหม่เข้ามาด้วยในช่วงนี้นะครับหรือไม่ก็เริ่มต้นสร้างอาชีพส่วนตัวเปลี่ยนแปลงงานได้นะครับการเงินก็จะมีค่าตอบแทนมีเงินเข้ามาตลอดความรักก็สมบูรณ์เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับนี่เป็นวิถีชีวิตที่ดีมากนะครับ ต่อมานะครับยังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศีกุมนะครับเป็นราชินีดาบนะครับท่ามกลางสิ่งที่ดีๆทั้งหลายทั้งปวงนะครับที่เกิดขึ้นมาตลอดในช่วงเดือนมกราคมสำหรับชาวราศีกุมนะครับยังมีปัญหาบางจุดที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับคือการคิดนะครับบางทีสุภาพสตรีชาวราศีกุมอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความคิดคิดเล็กคิดน้อยซับซ้อนมีปัญหาส่วนตัวต้องระวังต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับการที่จะตัดสินใจอะไรจะเลือกแนวทางอย่างไรในช่วงมกราคมต้องรอบคอบต้องมีเหตุผลนะครับนี่ก็เป็นแนวทางอีกประการหนึ่งสำหรับเส้นทางดวงสำหรับชาวราศีกุมครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกุมในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด นะครับ การงานท่านมีโอกาสในการเริ่มต้นงานใหม่ได้นะครับ หรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขในส่วนที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีก็ เปลี่ยนผ่านออกไปนะครับ แก้ไขให้ถูกต้องเริ่มต้นใหม่การงานจะดีขึ้น ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับ หรือไม่บางคนก็อาจจะเน้นไปที่การรับงานใหม่ เปลี่ยนแปลงที่ทำงานเริ่มต้นบรรยากาศใหม่ๆ ทุ่มเทเพื่อสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบมากเป็นพิเศษด้วยนะครับ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร อันนั้นเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินจะมีจุดพลิกผันจุดเปลี่ยนแปลงอย่างไม่น่าเชื่อ รวดเร็วเป็นพิเศษนะครับ จะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นมาในเส้นทางของการเงิน รับโชคใหญ่ได้เงินจำนวนมากๆ มีชื่อเสียงมีความสำเร็จนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ได้เงินเยอะก็ต้องบริหารจัดการดีๆนะครับ อย่าใจใหญ่ใจสปอร์ตจนเกินไปนะครับ ใช้จ่ายแบบมีแบบแผนระมัดระวังแล้วท่านก็จะมีความมั่นคงต่อไปในเรื่องของการเงินนะครับ เส้นทางความรักดูมีความสมบูรณ์มั่นคงมากๆนะครับ จะมีกิจกรรม มีความเข้าใจดีๆต่อกัน ลูกหลานบริวารร่วมกันสร้างสิ่งดีๆเข้ามาเฉลิมฉลองในความสำเร็จและที่สำคัญนะครับ ครอบครัวความรักจะเป็นที่มาของคำว่าโชคใหญ่ได้เงินจำนวนมากๆพลิกชีวิตได้นะครับ พี่น้องที่เกิดในราศีกุมนะครับ ส่วนอุปสรรคแนวทางชีวิตนะครับ อุปสรรคมีน้อยแต่ว่าต้องระวังการตัดสินใจบางเรื่องบางอย่าง อย่าคิดมาก อย่าเครียดจนเกินไป โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะครับ จะคิดจะทำจะตัดสินใจอะไร มีเหตุมีผลนะครับ เพราะว่านั่นคือแบบแผนชีวิตของท่านนะครับ ส่วนโอกาสงานดีงานเยอะเริ่มต้นได้การเงินหาที่เก็บเงินนะครับ แต่ว่าทำงานมากเกินไปก็อาจจะมีผล ในส่วนที่เป็นปัญหาสุขภาพด้วยนะครับ นี่คือโอกาสแนวทางโชคลาภทรัพย์สินรายได้การเปลี่ยนแปลงชีวิตสำหรับชาวราศีกุมภ์ครับ เอาละครับหมอฮักพยากรณ์ดวงชาวราศีกุมในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคหรือว่าโชคลาภการงานการเงินที่ดีมากๆมีอะไรน่าสนใจมีอะไรน่าจับตามองมีอะไรที่จะต้องระวังนะครับก็บอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับเลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะสิ่งที่จะเป็นแนวทางของชีวิตไปปรับใช้นะครับสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเดินหน้าต่อไปสร้างตัวเองด้วยความไม่ประมาทระมัดระวังในแบบแผนของชีวิตนะครับอะไรที่ควรเว้นก็เว้นอะไรที่ดีก็ทำต่อไปนะครับนั่นคือแนวทางที่ท่านจะต้องเลือกด้วยตัวท่านเองด้วยนะครับดวงหรือว่าการพยากรณ์อาจจะเป็นเพียงแค่ส่วนเสี้ยวของชีวิตของท่านเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีกุมภ์ที่เข้ามาดูทุกท่านหรือว่าท่านที่ไม่เข้ามาดูก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้ได้รับสิ่งที่ดีได้มีโชคลาภก้อนใหญ่มีชีวิตที่มั่นคงร่ำรวยจำนวนมากๆนะครับร่ำรวยสุดๆไปเลยนะครับและก็สุขภาพแข็งแรงสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ